ประวัติบอกว่าเมื่อคริสตศตวรรษที่สิบเก้านะครับ ได้มีกลุ่มชาวมอร์มอนอพยพมาอยู่ที่นี่ เขาจะมีป้ายบอกเรื่องราว แล้วก็ถ่ายรูป ครอบครัวและบ้านเรือนเก่าๆ ชาวคริสต์มอร์มอนนั้นก็เป็นอีกนิกายนิกายหนึ่งนะครับที่ไม่นิยมการคุมกำเนิด ก็เหมือนในอดีตนะครับ ลูกเต้าก็มากมาย เหมือนในประเทศไทยที่ต้องการแรงงานในการทำการเกษตร ในหุบเขาแห่งนี้ บ้านที่เห็นไกลๆอยู่นั้นก็เป็นคุ้มของชาวมอร์มอนนะครับ ดังนั้นเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปก็เป็นมรดกตกทอดคล้ายๆที่วัดทำให้การเก็บรักษาการดูแล อย่าลืมว่าศาสนามอร์มอนมีอิทธิพลในอเมริกา ถ้าว่ากันจริงๆก็มีคนทำบุญบริจาคเงิน ก็มีทุนรอนพอครับที่จะเก็บรักษาประวัติศาสตร์ของเขาไว้